คราวนี้มาอีกเรื่องราวอีกมุมหนึ่งซึ่งก็เรียกว่าก็ช็อกวงการเหมือนกันนะหลายคนก็ตกใจว่าเอ้ยมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาได้ด้วยเหรอเหตุเกิดจากผู้ใช้ Facebook สาวรายหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพเอกสารผลการตรวจเชื้อไวรัสโควิดของโรงพยาบาลประสาทจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็เรียกร้องให้โรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานสาธารณสุขที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะแสดงความรับผิดชอบด้วยเพราะอะไรเพราะมีการแจ้งผลตรวจเชื้อโควิด -19 ผิดพลาดจนทำให้คุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยนะคะต้องถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วไปอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อรายอื่นถึง3วัน
อืม
คือจากคนที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ติดเชื้อหรือเปล่า
ครับ
อันนี้คือคำถามที่เธอถามไปนะคะคุณผู้หญิงคนนี้โพสต์ไทม์ไลน์เล่าอย่างละเอียดคุณผู้ชมคะและขออนุญาตเล่าอย่างละเอียดเรียกได้ว่าเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงอะรายละเอียดนะคะระบุว่าวันที่ 9 เมษายนเนี่ย คุณผู้หญิงท่านนี้ได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลประสาทจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่รอผลเนี่ยก็เดินทางกลับบ้านที่ลำปาง พอถึงวันที่ 10 เมษายนค่ะมีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โทรมาหาเธอแล้วก็แจ้งผลว่าตกลงแล้วเนี่ยเธอติดโควิดนะ
อืม
เดี๋ยวจะทำเรื่องประสานงานกับโรงพยาบาลจังหวัดลำปางให้
ครับ
เสร็จปุ๊บบ่าย
อืม
2โรงพยาบาลลำปางเนี่ยรับเรื่องมาจากสาธารณสุขเชียงใหม่แล้วก็แจ้งเธอว่าอ่ะเดี๋ยวจะมารับตัวไปเข้ารับการรักษานะ
ครับ
เธอก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีการประสานงานกันแบบนี้คงจะมีการคุยกันเรียบร้อยและทางเชียงใหม่กับทางลำปางคงจะมีเอกสารยืนยันเรียบร้อยแล้วก็โอเคก็เบาใจก็ตามเข้าไปค่อยไปก็ไปวันที่ 11 เมษายนค่ะคุณผู้หญิงท่านนี้ไปเข้านอนโรงพยาบาลนะคะโดยในขณะที่นอนพักเนี่ยมีผู้ป่วยโรคโควิดเนี่ยมานอนรักษาตัวในห้องเดียวกัน1คน
อืม
วันที่ 12 เมษายนตอน
ครับ
4 ทุ่ม 20 นาทีพยาบาลที่ลำปางนะคะก็สอบถามว่ามีเอกสารยืนยันหรือเปล่าว่าติดโควิด
อืม อา
อ้าว คุณผู้หญิงก็งงว่าอ้าวเอ๊ะยังไม่ได้ประสานงานกันเหรอ
เขาน่าจะต้องติดต่อกันแล้วสิ
น่าจะติดต่อคุยกันแล้วสิต้องมีการส่งใบตรวจแล้วอะไรเงี้ยแต่อ่ะก็ไม่เป็นไร
ถึงรับมารักษาอืม ครับ
ก็ ทางคุณผู้หญิงท่านนี้ก็เลยประสานงานกับทางคณะบริหารธุรกิจบอกว่าให้ช่วยตามเรื่องให้หน่อย
ครับ อืม
นะคะ ต่อมาค่ะ 4 ทุ่ม 35 นาที คุณผู้หญิงคนนี้ก็ไป เปิดผลตรวจทางออนไลน์
อ๋อเช็กออนไลน์ด้วยตัวเองด้วย
เช็คออนไลน์พบว่า ไม่ติดเชื้อ
อ้าว
อ้าว งง พอ 5 ทุ่ม 50 นาทีก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวถ้าไม่ติดเชื้องี้ขอแยกห้องก่อนเลย
เพราะว่าฉันกำลังอยู่กับคนที่ติดโควิดในห้องเดียวกัน
ถูกตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าตกลงติดไม่ติดเพราะว่าอ้าวไหนเชียงใหม่บอกว่าติดพอมาถึงตรงนี้ตรวจออนไลน์อ้าวไม่ติดงงขอแยกตัวก่อนเลยแต่คุณก่อนจะแยกตัวอยู่ด้วยกันมาแล้วไง1
เออ
คืนแล้วไง
โอ้โฮเราก็ไม่รู้ว่าเสี่ยงแค่ไหนเนาะ
ใช่วันที่ 13 เมษายนค่ะ 8 โมงทางโรงพยาบาลลำปางก็เลยตรวจเชื้ออีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ว่าตกลงยังไงกันแน่นี่ถือเป็นรอบ2 ระหว่างที่ตรวจและผลยังไม่ออก 8:40 น.ค่ะ ทางเชียงใหม่โทรมาถามว่าเอ้ยตกลงว่ารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนอะผลออกมาแล้วนะว่าไม่ติดเชื้อ
อ้าว
อ้าว แล้วใครเป็นคนโทรมาบอกว่าเดี๋ยวประสานโรงพยาบาลลำปางแล้วส่งตัวส่งเอกสารมาไง
ก็นี่ไงระหว่างที่ผู้หญิงกำลังช็อกอยู่ว่าอ้าวยังไงเที่ยงตรงค่ะคณะบริหารธุรกิจก็โทรศัพท์มาบอกว่า มหาวิทยาลัยติดต่อให้กับทางเชียงใหม่แล้วนะตกลงผลน่ะยืนยันแล้วว่าไม่ติดเชื้อ
อ้าว
ไม่ติด
ยืนยันไปอีก
ไม่ติด
ใช่
ไม่ติดอ่ะแล้วผลตรวจที่โรงพยาบาลลำปาง
แล้วก็ไม่ติด
ผลตรวจโรงพยาบาลลำปางยืนยันว่า
อะฮะ ว่า
ไม่ติด
อ้าว
เฮ้ยนี่คือ4ครั้งที่มีการยืนยันว่าไม่ติด
แล้วถามว่าตอนที่บอกว่าติดเนี่ย ตามมาตรการของการป้องกันโควิดถูกไหมสมมติดิฉันบอกว่าดิฉันติดแล้วคุณคิงคุณต้องทำยังไง
ผมถือว่าเป็นคนที่เสี่ยงมากที่สุดเลยก็ต้องกักตัวแล้วก็ไปตรวจคัดกรอง
กักตัว สมมุติว่าคุณสมินาเป็นเจ้าของร้านอาหารดิฉันไปทานอาหารร้านคุณคุณรู้ว่าดิฉันติดทำไง
ปิดเลย
ปิดร้านเอ่ยทำความสะอาดเอ่ยบุคคลรอบข้างของคุณผู้หญิงคนนั้นน่ะคือวุ่นวายเดือดร้อนกันไปหมดแล้วก็อาจจะมีบางคนอีกคุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้พอใครบางคนติดเชื้อก็อาจจะมีคน ทำไมไม่ระวังตัว
อ
ตกเป็น
เนี่ย
า
แบบจำเลย
ยังไงอ่ะไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยตกเป็นจำเลยสังคมถูกด่าถูกว่าไปอีกแล้วแบบเนี้ย ใครจะรับผิดชอบ
อืม
จะรับผิดชอบยังไงนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณผู้หญิงคนนี้ถึงได้แบบออกมาโพสต์ลองไปฟังเธอหน่อยค่ะ
ครับ
ใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าหนูเป็นผู้เสียหายค่ะ หนูก็อยากให้เขาออกมาพูดอะไรกับหนูหน่อยค่ะ หนูเข้าใจนะคะว่าการทำงานมันมีการผิดพลาดกันได้ค่ะ แล้วหนูก็เห็นใจเจ้าหน้าที่มากๆที่เขาทำงานหนักนะคะ แต่ว่าเขาควรออกมาแสดงความรับผิดชอบหรือมาพูดแก้ไข ให้ร้านค่ะ คนที่มันกระทบอะค่ะ หนูต้องการแค่นี้หนูไม่ได้
นะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วนะคะเบื้องต้นก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงค่ะ
ที่สสจ.เชียงใหม่ยอมรับว่าจริง
สสจ. เชียงใหม่ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงแต่ขณะนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลของกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเดิมเนี่ยนะคะนักข่าวเนี่ยบอกแล้วว่าช่วงเย็นนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะแถลงชี้แจงอีกครั้งซึ่งอันนี้คือแถลงแล้วถูกไหมคะ
อ๋อนี่ไงฮะแถลงข่าวจากสำนักงานเขตสุขภาพที่1โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง
ค่ะ
ก็คือในพื้นที่โรงพยาบาลที่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้เธอไปรับการรักษา
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลักๆก็คือตามที่ปรากฏเป็นข่าวขอชี้แจงว่า
ข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง
ข่าวดังกล่าว ลูกสาวของอดีตสจ.ไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 ส่วนไทม์ไลน์ที่ปรากฏไปก่อนหน้านี้เกิดจากความคลาดเคลื่อนของระบบการสื่อสารอ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าต้นเหตุคือความคลาดเคลื่อนของระบบการสื่อสาร นี่คือสิ่งที่ออกมาจากแถลงนะฮะ
ค่ะ
และขออภัยที่มีข้อมูลพาดพิงไปยังครอบครัวสถานที่ต่างๆซึ่งจะปรับปรุงแก้ไข
ที่เกี่ยวข้อง
และจะไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารประสานงานต่อไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ หรอ
อืม <chuckles>
นี่คือ
ตกลงการสื่อสารคือผิด
ค่ะ แล้วคุณพี่เขาไปเสี่ยงไปแบบ
แล้วกลายเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงในทันทีเพราะไปอยู่ร่วมห้องกับคนติดเชื้อแล้ว
ถูกต้องคือตอนที่ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมก็คือว่า หนึ่งคืนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะจากเดิมที่เขาไม่ได้มีอัตราเสี่ยงแล้วเขาต้องมารับความเสี่ยง
อืม ค่ะ
แล้วการสื่อสารที่ผิดพลาดอันนี้เป็นเรื่องที่ เอาละมันเกิดขึ้นแล้วล่ะมันเกิดขึ้นแล้วล่ะแต่ก็หวังว่าจะเป็นครั้งแรกครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายนะคะไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยการสื่อสารผิดพลาดหรือเกิดขึ้นโดยอะไรระหว่างนั้นก็ตามนะคะก็คงป่วยการที่จะโทษกันแต่ว่าอย่างคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าที่เขามาโพสต์เนี่ยเพราะเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครอีก
อ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ืม
ข่าวแหกโค้ง